เตรียมตัวออกเดินทางได้ ตอนนี้เราก็ถึงเมืองจันทบุรีแล้วครับ เดี๋ยวสักพักเราจะไปแวะร้านข้าวกินนะครับ และแล้วเราก็ถึงร้านข้าวทีนะครับ มาพบกันที่ร้านอาหารปูจ๋าจันทบุรี เรามาดูข้างในเลยนะครับ ว่าวันนี้จะมีอะไรให้พวกเรากินกัน
Goal!
นะ แบงค์วันนี้เรามาที่ไหนเดี๋ยววะแบงค์
วันนี้เราอยู่ที่จันทบุรีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สวน สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ
ไอ้โอเอาไงมาไหนไปไหนต่อวันนี้
เที่ยวอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมกันอีกสักพักนึงนะครับ รอสักครู่ครับผม ว่าเราจะไปที่ไหน
ฝั่งตรงข้ามเลยจ้ะ
และแล้ววันนี้เราก็มาถึงที่พักครับ KP Grand Hotel
ใช่